ครับก็ กราบสวัสดีครับ สำหรับ ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามชมทางช่องของ DJ.หนุ่มภูมิชัยนะครับ คนมักเว้านะครับ วันนี้ผมได้นำทุกท่านนะครับ มาถ่ายทำนะครับ มา เที่ยวหรือว่ามากราบไหว้ที่ วัดถ้ำภูผาเวียงนะครับ หมู่ 9ตำบลนาแก อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับดูนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินดูนะครับ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีเป็นต้นไม้ยืนต้นเยอะมากนะครับ ต้นไม้ยืนต้นสวยงามนะครับ เป็นถ้ำที่เก่าแก่อีก ถ้ำหนึ่งนะครับ ของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เงียบสงบนะครับ แล้วก็จะมี เสียง แมลงร้องนะครับ ในวัดนี้ก็จะเงียบนะครับ ผมเดินดูแล้วก็จะไม่เห็นพระภิกษุครับไม่รู้ว่าท่านไปไหนครับ ท่านอาจจะ จำพรรษาหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เห็นนะครับ แล้วก็ ไม่เห็นคนที่อุปถากในวัดเขาไม่เห็นนะครับ ว่าจะสอบถามว่า จะได้ไปถ่ายทำที่ไหนบ้างที่สวยๆนะครับ ก็เลยเอาที่ถ่ายทำได้แล้วก็แล้วกันนะครับ ให้ท่านได้เดินชมดูนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ครับผมจะพาเดินแล้วนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้นะครับ สวยครับเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงจักจั่นนะครับร้องนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศในวัดภายในวัดกว้างใหญ่มากนะครับ วัดถ้ำผาเวียงครับ หมู่ 9ตำบลนาแกอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เขตติดต่อจังหวัดเลยนะครับ ถ้าท่านมาก็ไม่ไกลนะครับ ถนนสาย 210 นะครับ แต่ขึ้นจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แต่ก็เขตติดต่อจังหวัดเลยนะครับอำเภอนาวังนะครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังเดินดูนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับ เป็นต้นไม้ นะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ อยู่กับหนุ่มภูมิชัยนะครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรากไม้เก่าๆนะครับ รากไม้เก่าๆนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดินดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในวัดนะครับ ไม่มั่นใจว่าต้นอะไรนะครับอย่างนี้เขาเรียกต้นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับภายในวัดนะครับ ร่มรื่นมากนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ ภายในวัด เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูในถ้ำนะครับทีนี้นะครับ ปากถ้ำนะครับ อยากให้ทุกท่านมาไหว้นะครับ มีโอกาสก็มาไหว้ได้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูถ้ำข้างบนดีกว่านะครับ บรรยากาศข้างบนนะครับนี่ถ้ำข้างบนประมาณนี้นะครับดูบรรยากาศถ้ำข้างบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นไปตรงไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ข้างบนบนถ้ำครับสวยนะครับ ข้างบนสวยมากครับ นี่ครับ อยู่หลังศาลานะครับถ้ำข้างบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้ำข้างบนนะครับ สวยครับบรรยากาศสวยมาก นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศถ้ำข้างบนนะครับ ให้ดูนะครับ ช้าครับถ้ำข้างบนนะครับ มาถ้ำข้างบนนะครับ ถ้ำผาเวียงครับ นี่คือถ้ำผาเวียงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเห็นต้นไม้นี่ครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ ร่มรื่นมากนะครับ อากาศเย็นมากนะครับ บริเวณนี้นะครับ อากาศจะเย็นนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นต้นไม้อย่างนี้นะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากเลย นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเดินดูนะครับ เดินดูด้วยกันนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับต้นไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเลยนะครับ ถ่ายทำนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้นำมากราบมาไหว้มาเที่ยวนะครับ นี่ไม่มั่นใจว่าเป็นต้นตะเคียนหรือเปล่านะครับ เห็นมีพวงมาลัยนะครับ เราเดินไปดูใกล้ๆนะครับเรามาสาธุด้วยกันนะครับ สาธุด้วยกันนะครับ สาธุนะครับขออนุญาตถ่ายทำเด้อนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ผมเห็นมีธูปเทียนด้วยนะครับเห็นมีพวงมาลัยนะครับ เป็นไม้ตะเคียนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ เป็นไม้ใหญ่มากนะครับ นะครับ เป็นไม้ใหญ่มากนะครับเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นไม้ตะเคียนหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นไม้ตะเคียนหรือเปล่านะครับ นะครับ เป็นไม้ตะเคียนไหมนะครับ มาก็มาไหว้นะครับ มาไหว้มากราบมาไหว้ได้นะครับ ท่านคงจะใจดีนะครับ ขอโชคขอลาภจากท่านนะครับ มาถึงก็มาไหว้ได้นะครับ นะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับเห็นมีพวงมาลัยนะครับ มีพวงมาลัยน่าจะมีคนมาไหว้นะครับ นะครับ ขอโชคลาภจากนะครับ ถ้ามาก็มาไหว้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปต่อเข้าไปที่ถ้ำเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ใกล้ๆไม้ตะเคียนเขาจะมีอันนี้ครับ ต้นอย่างนี้นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นไทรหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ เป็นบรรยากาศเป็นครึ้มๆนะครับนี่ต้นอย่างนี้ครับ สูง นะครับ อยู่ใกล้ต้นไม้ตะเคียนนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้เลยครับ บรรยากาศครึ้มๆนะครับ ตรงในป่าก็จะเป็นไม้เยอะนะครับไม้เยอะมาก ดูนะครับ เป็นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ ป่า เป็นป่านะครับ ตอนนี้ผมจะพาเดินไปที่ถ้ำนะครับ ไฮไลท์ของงานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า หนุ่มภูมิชัยจะพาเดินไปดูนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาไหว้นะครับ ท่านนี้ ถ้ำนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเดี๋ยวให้เราให้ฟังทีหลังกันแล้วกันนะครับ นี่ครับทางขึ้นนะครับ ขอทุกท่านนำทุกท่านมาเลยนะครับ ตอนนี้ ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ มาเลยนะครับ ตามหนุ่มภูมิชัยมาเลยนะครับ นี่ครับทางขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่ามี ตะไคร้นะครับ <laughs> แสดงว่าฝนตกนะครับ เป็นช่วงฝนตกมีตะไคร้ขึ้นนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับ บนถ้ำนะครับ ถ้ำ มีลิงด้วยครับ มีลิงด้วย <laughs> มีลิงด้วยครับ เมื่อกี้เห็นลิงนะครับ นี่เป็นถ้ำวัดถ้ำผาเวียงนะครับ หมู่ 9 อยู่บ้านผาเวียงนะครับ ตำบลนาแกอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ดูบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ เข้ามาดูนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นลิงด้วยนะครับ มีลิงด้วยนะครับ มาดูบรรยากาศกันเลยนะครับ เข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวหนุ่มภูมิชัยจะพาเข้ามานะครับ มาเลยครับ ตามมาเลยนะครับ มีโอกาสก็มาไหว้นะครับ มีโอกาสก็มาไหว้นะครับ ผมไหว้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมไหว้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับถ้ำผาเวียงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดู ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ภายในถ้ำนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีพระพุทธพัชรวิชัยประธานนะครับ น่าจะเป็นพระประธานตรงนี้นะครับ นี่ครับเป็นถ้ำนะครับ มีธูปมีเทียนนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ภายในข้างในถ้ำนะครับ มีค้างคาวบินด้วยนะครับ ข้างในนะครับ เห็นแวบๆนะครับค้างคาวบินข้างในนะครับ มีพระเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ในถ้ำจะเป็นรูอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เห็นชัดเจนไหมครับ ในถ้ำก็จะเป็นรูประมาณนี้นะครับ ดูในถ้ำนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ในถ้ำนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ สวยนะครับ นี่ครับมีระฆังนะครับระฆัง นี่ครับ ข้างๆนะครับ ข้างๆ มีโกศสำหรับผู้เสียชีวิตนะครับ ไม่มั่นใจว่าเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ท่านมาก็มาไหว้ได้นะครับ ท่านที่เป็นสายนาคานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านมานะครับ มีโอกาสก็มาไหว้นะครับ ตรงนี้ที่ผมดูในประวัติมีตำนานนั้นตำนานพญานาคด้วยนะครับ นี่สายนาคานะครับ นี่ครับ มาก็มาไหว้นะครับ ท่านที่เป็นสายนาคานะครับ มาไหว้ได้นะครับ นะครับ มาไหว้ได้นะครับ ท่านที่เป็นสายนาคานะครับ สายนาคาก็มาไหว้ได้นะครับ ทางนี้นะครับ ผ่านมาก็มาไหว้นะครับ มาไหว้ท่านนะครับ ในถ้ำนะครับ สายนาคานะครับ อ้าวผมเห็นอันนี้นะครับ ค้างคาวนะครับค้างคาว ค้างคาวตกมานะครับ ตายนะครับ เสียชีวิตนะครับค้างคาวนะครับ ค้างคาวนะครับ น่าจะเยอะนะครับ ดูแล้วเสียชีวิตแล้วครับค้างคาวนะครับ น่าจะตายมาหลายวันแล้วครับ ดูนะไม่ต่ำกว่า 2-3 วันนะครับ ดูค้างคาวตกมาตายนะครับ ใครเป็นสายนาคานะครับ ก็อย่าลืมมาไหว้นะครับ สายนาคานะครับ นะครับ สายนาคานะครับ ก็มาไหว้ได้นะครับ ผ่านมาก็มาไหว้ท่านนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ นะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ นะครับ ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นะครับ ผมจะพาโล นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะลงไปนะครับ ลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ หลังจากที่พาดู พระประธานในถ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวก็หนุ่มภูมิชัยจะพาลงนะครับ ลงทางนี้นะครับ เดี๋ยวลงทางนี้ดีกว่า นี่ครับภายในถ้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือถ้ำผาเวียงนะครับ อยู่หมู่ 9 บ้านผาเวียงนะครับตำบลนาแกอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ เป็นสถานที่นะครับ ท่องเที่ยวแล้วก็ท่านก็มากราบมาไหว้ได้นะครับ เรียนเชิญนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้จะถ่ายทำไม่นานนะครับ พ่อหนุ่มภูมิชัยก็จะมีธุระนะครับก็จะถ่ายทำไม่นานนะครับ นี่ครับ ประวัติ วัดถ้ำผาเวียงบ้านนาแกตำบลนาแกอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ บริเวณถ้ำผาเวียงนะครับจะมีถ้ำขนาดใหญ่ที่เรียกว่า ถ้ำผากลางนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีถ้ำเยอะแยะนะครับไม่น้อยกว่า40ถ้ำนะครับภายในบริเวณนี้นะครับ มีตำนานเล่าว่าถึงความเป็นมานะครับเกี่ยวกับถ้ำผาเวียงว่าสมัยก่อนมีพญานาคที่มาจากนครเวียงจันทร์ชื่อว่าอะไรนะครับนี่นะครับ ไอ้โกยนะครับนะครับ นี่ครับ นะครับมีเกี่ยวกับพญานาคด้วยนะครับ นี่จะมีตำนานอ่านนะครับ นะครับท่านดูใกล้ๆเลยครับก็จะมีตำนานอ่านนะครับนี่นะครับ นะครับมีตำนานอ่านนะครับมาก็มาอ่านได้นะครับ มาก็มาอ่านได้นะครับจะมีประวัตินะครับถ้ำผาเวียงนะครับ ตั้งอยู่ที่ วัดถ้ำผาเวียงนะครับ อยู่บ้านผาเวียง นะครับบ้านนาแกหมู่ 9ตำบลนาแกอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับที่วัดนะครับก็โล่งๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ผมให้ดูถ้ำนะครับ สวยมากนะครับข้างบนนะครับดูนะครับดูบรรยากาศถ้ำข้างหลังผมนะครับสวยมากเลยนะครับดูนะ ครับสวยมากครับสวยมากนะครับแต่แดดมันส่องนะครับก็เลยดูไม่เท่าไหร่นะครับมันสะท้อนแสงนะครับ จริงๆสวยมากนะครับถ้ำข้างหลังนะครับสวยมากเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ข้างหลังเป็นถ้ำ เป็นภูเขาสวยมากครับ วิวสวยมากเลยครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ คงจะอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับ แหม แม่แรงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามหนุ่มภูมิชัยด้วยนะครับ ท่านนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ โอกาสหน้าผมจะได้ไปถ่ายทำคลิปดีๆ อย่างนี้นะครับ แนะนำการท่องเที่ยว แนะนำการไปกราบพระสถานที่สำคัญของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ และก็จะได้ทำคลิปออกมานะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกัน ได้มากราบมาไหว้ ได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ นะครับ ของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็ฝากติดตามด้วย ฝากกดติดตามครับ ในช่องของหนุ่มภูมิชัยด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ